ก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตามผมเด้อบัดนี้เด้อ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งหลาย ทั้งเป็นอดีต ทั้งปัจจุบัน ที่พวกผูกขาทั้งหลาย ได้กระสบานพังพลาด หมิ่นประมาท ในไงท้องนี้ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอจงอโหสิกรรม นำเสียสิ่งเข้า เข้าสู่ปณิพาน นิพพานาปัจจโยโหตุ สาธุเอาบัดนี้เอาถูกไปว่า